สวัสดีครับผม วันนี้ พายุเข้านะครับเดิน ในน้ำเลยนี่พายุเข้า มืดไปหมดเลยนู่นน้ำขังเต็มเลย พายุเข้า ฝนฟ้า ไปเชอรี่ก็จะเข้าป่า เล่นโคลนเต็มหมดเลย แมลงเยอะวันนี้ เหลือบลิ้น น้ำไหลมาบรรจบกัน ไหลมาทุกสายเข้ามารวมกันตรงนี้ลงไปนู่น ป่าอ้อย อืม ไปไปเดิน ไปเร็ว เออ เดินเดิน ทางดินทราย ปากชุ่มฉ่ำ ด้วยน้ำฝน อืม ไปแล้วไป เชอรี่ หนาวไหม <laughs> หนาวก็ต้องทน <laughs> ไป นี่ เดินเดิน ฝนตกได้ตกดีแล้วครับ ปลายปี ต้นปีก็แล้ง อ่ะไปเดิน โอ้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 กิ่งไม้ น้ำมาน้ำมา เดี๋ยวฝนก็มาอีกมืด ไปหมดเลย โอเคแล้วครับผมสวัสดีครับผม